มันเป็นยังไง โอ้โห มีแรงกระโดดนะคะทุกคน <laughs> นั่นแน่ มุดเข้าที่นอน อันนี้ตาต้องเปิดไฟนะ เพราะไฟต้อง ไอ้ไฟส่องอะ แดดส่องเข้ามาข้างใน นะคะ ตาก็เลยปิดม่านแล้วก็เปิดไฟในห้อง ก็เปิดแค่ถ่ายคลิปนะ มารวยกินได้เยอะนะคะ แต่วันนี้กินกินปลาไม่หมดเนาะ ก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาอึแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ อึน่ะมันเหลว แต่ว่าจับก้อนดีนะคะ ก็เลยต้องรอวันนี้ เพราะว่ายาเม็ดสุดท้ายนั้นมันหมดเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เป็นมื้อเย็น นะคะ แล้วก็เขาก็ยังซึมๆเหมือนซึมยาหรืออะไรสักอย่าง นะคะ <laughs> มา เร็ว เร็วดี เร็วเร็ว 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 โทรศัพท์สั่นแล้วเนี่ย นั่นแน่ ทำไม่รู้เรื่องอันนั่นแน่ อืมนั่นแน่ <laughs> เออถ้าเป็นคนทำได้ไม่แน่นอนอย่างเงี้ย <laughs> ดูเออเอา นอนยังไง อ่า นอนยังไง เขาซึมซึมเขาเขาเหมือนง่วงตลอดเวลานะ ยังไง ยังไงดี ฮะ อ๋อ นี่ไง พี่เปิดแอร์ไปนอนบนแอร์ไป โอ้ยโอ้โหตัวหนัก <laughs> นี่ไง เอ้า <sighs> มันเหนื่อยเล่นนะพี่ตา ขอรวยนอนหน่อยได้ไหม ถ่าย ถ่ายวิดีโอ เอฟ ซี ดูแป๊บเดียว ไม่ง่วงหรอก อืม ไม่ง่วงหรอก นะ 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 เอ้ย ขอจิ้มหน่อย อุ๊ย ขอจิ้มหน่อย อุ๊ย จักรจี ขอจิ้มหน่อย อุ๊ย <laughs> ตามันเคี้ยวเขาอะ <laughs> ขอจุ๊บทิ้ง ได้กะ อันนะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปิ้งอะ ที่เขาทำเป็นกลวยอะ แต่ซื้อมาอันละห้าบาท ไหว้ไอ้ไข่ไปสองอันนะ อีกสองอันตากับ ตาแล้วก็พ่อกับแม่ เออ กินยังไงวะ สองอัน <laughs> ก็เลยมีกลิ่นข้าวเหนียวนะคะ กินไอ้อะไรใบตองมันอะ อืม เนี่ย เขาก็ยังอยากเล่นนะ เพียงแต่ว่ามัน ก็อยากนอนด้วย อุ๊ย ตายแล้ว รวย ขาปากเลย <laughs> ต่อหน้าต่อตา แน่นแน่ตีด้วย หลุด หลุดได้ยังไงไหนพี่ตาดูหน่อย เออ ดูสิ อ๋อ เชือกขาดหรือเปล่า ไหน ขอดูหน่อย มันยังไง อ๋อ นี่ค่ะ อืม หน้าเบลอหลังชัด เออ เอา เอาเข้าไป <laughs> มันหลุด เหมือนกาวมันหลุด มันก็เป็นรอยเขี้ยวนะ <laughs> อืม ปล่อยแทะไป กลิ่นน้ำลายเธอนั่นแหละ <laughs> อือหือ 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 อันนี้ก็กุดแล้วค่ะ เหลือไม่กี่ ไม่กี่ขน อีแบบเนี้ยนะมันดีอยู่อย่างหนึ่ง คือเราสามารถ ซื้อไอ้กาวตาช้างอะค่ะ เราก็แหย่เข้าไปเนาะ แหย่เข้าไปข้างในเนี้ยนะคะ แล้วก็ ดันกาวเข้าไปนะคะ ให้มันแน่นเนาะ แล้วก็ขนมันก็จะมีโอกาสร่วงได้น้อยนะคะ เนี่ย ตาทำทุกอันนะคะ ไม่เป็นไร มีสำรองอีกสองอันนะคะ พี่ เอฟ ซี ที่ระยองเขาจะเขาซื้อมาให้ นะคะ ก็ดูสิ กี่อันล่ะ อันนี้เคยเป็นปลอกคอเขานะคะ ก็เอาปลอกคอ ถอดนะคะ แล้วก็มาใส่แบบเชือกนะ แบบเชือกนี่ตาซื้อมา ยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็เอากระพวนออกมาใส่อันนี้จะได้ดังๆ เขาก็จะได้เล่นนะคะ นี่อันเก่าพังนะคะ ไออันนี้มันหลุด ด้ามอะค่ะ เนี่ยด้ามกับลวดเนี่ยนะคะ มันหลุดจากกัน ตาก็เลย ดี ไอ วาย ค่ะ <laughs> เอามามาร้อยใส่อันนี้ นะ นี่ก็หลุดแล้วเนี่ย ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอันใหม่ให้เขา กาวตาช้างมีในตู้เย็นนะคะทุกคน ค่อยๆทำนะ เดี๋ยวให้ว่างก่อน เล่นอันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ หนุ่มน้อย ว้าย หนุ่มน้อยเลียไข่อยู่ค่ะเมื่อกี้นี้ ลืมดูเลย จ๊ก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  ติดเลท ติดเลทนะ อร่อยไหม ขอพี่ตาชิมมั่ง โอ้ย นั่นแน่ นั่นแน่ เตะโทรศัพท์ด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> รูปหล่อ พ่อรูปหล่อ หล่อไม่มีใครเกิน หล่อไปหมด หล่อไม่บรรยะบรรยัง อืม พี่ทองแท้เขาต้องมีครีมทาหน้าเนาะ อ่า ครีมกันแดดต้องเข้าแล้วเพราะหน้าดำเนาะ อ่า รวยก็เหมือนกันนะคะ รวยก็มีดำบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แถม แถมยังมีลายมาด้วยอีกนิด อืม หล่อตาสีฟ้านะคะ จมูกแดง หล่อที่สุด <laughs> โอ้ย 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 อะไรล่ะ ขัดใจอ่ะ อะไรล่ะ อะไรล่ะ ดูเล็บหน่อยสิ ยาวยัง ก็ดูเล็บหน่อย <laughs> ยังค่ะ ตัดตัดโอ้ก็แหลมอยู่นะ <laughs> เขาชอบไปรับเล็บที่คอนโดค่ะ <laughs> เก้านาทีแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมารวยเนาะ อาการเขาค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องลองดูก่อนนะ เพราะวันนี้เป็นวันแรกที่เขาไม่ได้กินยาเนาะ ตาก็คอยรอดูอาการ แต่ว่า วันนี้กินปลาไม่หมดนะคะ แต่กินอาหารเม็ดได้นะคะ นะ แล้วก็ตาซื้อไอ้นี่เตรียมไว้ละ อ๋อ ที่นี่เขามีอันนี้ค่ะ นี่ ตาให้ดูราคา ร้านที่ตาไปซื้อนะ อันนี้เป็น เอ่อ คือมัน มันเป็นขนมนะคะ มันเป็นขนมของแมว สี่สิบห้าบาทนะคะ รวยชอบมากนะคะ สี่สิบห้าบาทเนี้ย ทำไมตาถึงได้ซื้อสองห่อ ความจริงตาจะซื้อห่อเดียวนะ แต่เผอิญมันหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตาก็เลยซื้อมาสองอัน บอกไปก่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่อาหารแมวนะ เป็นขนม ขนมเหมือนเราให้รางวัลเวลาเขาทำดีเนาะ เราก็จะให้ขนมเขาเหมือนเราขอมืออะไรประมาณนี้นะ เขาไม่ได้แนะนำให้กินเยอะนะคะ ตาก็เลยไม่ได้ซื้อเยอะเนาะ ก็แค่พอ แค่พอเนอะ เพราะว่าตาเองก็สารภาพว่าไม่ได้ มีเงินเยอะถึงขนาดจะต้องตุนขนาดนั้นนะคะ ตาก็ให้ทิ้งละประมาณ สี่ห้าเม็ดอะไรอย่างเงี้ยต่อครั้งนะคะ ก็คือวันหนึ่งเขาก็จะมาขอเยอะนั่นแหละ แต่ว่าตาก็ให้เท่านี้เนาะ อันเนี้ยเล่าให้ฟังนะ ตาเข้าไปดูใน Lazada แล้วนะ บางร้านก็ขายห้าสิบ บางร้านก็ขายหกสิบนะคะ ต่อซองอย่างนี้เลยนะ แต่ที่นี่สี่สิบห้าแล้วก็หนึ่งแถมหนึ่ง เนาะ มันก็ถูก เขาอาจจะขายไม่ได้ เขาก็เลย ต้องเอาราคาเนี้ย เพื่อจะโละของหรือเปล่า ตาก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า มารวยชอบนะ แต่ซื้อมานานแล้ว แต่ว่าตอนหลังมา อ่า มี มีพวกปลาเส้นอะไรอย่างเงี้ย ตาก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ ก็ตามนี้แหละ สิบเอ็ดนาทีจะสิบสอง สิบสองนาทีละ เล่าให้ฟังนะคะ แต่อันเนี้ยดันแพงนี่ ดูเขาขายอันละสิบบาท ดูสิ เออ แต่พอตาไปซื้อเนี่ย ในหนึ่งห่อหนึ่งห่อมีสี่ซองสี่ซองแบบนี้นะ ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะคะ ชื่อคิตตี้อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เออ อันนั้นอะยี่สิบสองบาท ตาสั่งไปแล้ว อีกไม่กี่วันก็คงมาส่งนะคะ ตาก็เลยซื้ออันนี้เตรียมไว้เป็นเพราะว่ากลัวมารวยไม่กิน นะคะ กลัวเขาไม่เจริญอาหารอะไรเงี้ย ตาก็เลยซื้อมาเผื่อไว้ แค่นั้นเอง เนาะ ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่มารวยออกไปที่ประตูแมวแล้ว ค่ะ